ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ำมูมูนะครับ ตอนนี้ทุ่มยี่สิบ โอ้ต้องบอกว่ามาช้ามากนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ คู่ที่เลือกมาเนี่ยอยู่ในนอร์เวย์เอลิเตเซเลียนนะครับ จะลงทำการแข่งขันในเวลา สี่ทุ่มนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างไวกิ้งนะครับ เจอกับคริสเตียนซุนนะครับ คู่นี้เอาจริงๆเนี่ยหวาดเสียวนะ <laughs> หวาดเสียวนะ แต่ว่าด้วย rate ราคาเลยนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าด้วย rate ราคาแล้วก็ไอ้เจ้าไวกิ้งเนี่ยมันอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับ อยู่ในฟอร์มที่ดีเนี่ยดูครับ ปัจจุบันเนี่ยไวกิ้งอยู่อันดับสี่นะครับนะลงเล่นไป สิบสาม เกมนะครับ ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ และแพ้เพียงแค่ สอง เกมนะ ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสีย สิบหก ผลต่าง แปด นะครับ มี ยี่สิบห้า แต้มนะครับ มี ยี่สิบห้า แต้ม แล้วก็ ห้า เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าสวยเลยนะครับ ชนะ สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะครับ ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะไล่จี้นะครับ ไล่จี้ สาม ตัวนำนะครับ ทั้งโบโดกิม บาน แล้วก็โม วันนี้ลงเตะเวลาเดียวกันพร้อมกันหมดเลยนะ สี่ คู่นี้ใช่ไหมพร้อมกันเลยนะ ทีนี้ผมมองว่าไอ้เจ้าคริสเตียนซุนเนี่ย อันดับมันก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะครับ คริสเตียนซุนเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดนะครับ ลงเล่นไป สิบสี่ เกม ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ ห้า ก็เรียกว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้เด่น แล้วก็ไม่ได้ด้อยแต่อย่างใดนะครับ อยู่กลางตารางพอดี ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เสีย ยี่สิบสอง คือยิงได้เยอะแต่เสียเยอะกว่า <laughs> นะผลต่างลบหนึ่งมี สิบเจ็ด แต้มนะครับ ห้า เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ แล้วก็เป็นการแพ้ สอง เกมติดล่าสุดด้วยนะครับ ทีนี้อันแรกเลย อันดับ สี่ กับอันดับ เจ็ด แต่ว่าราคาเนี่ยมันต่อเวอร์นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากคริสเตียนซุนเนี่ยมันคือทีมที่เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาจาก อาเดโคลิแคนนะครับ อาเดโคลิแคน แต่ว่าเลื่อนขึ้นมาก็ทำผลงานได้ดีนะ ในระดับหนึ่ง แต่วันนี้มาเยือนไวกิ้งก็รู้กิตติศัพท์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไวกิ้งกำลังอยู่ในขาขึ้นนะครับ อยู่ในขาขึ้น ผมมองว่าน่าจะทำได้นะ <laughs> ไวกิ้ง เออ ไปไปดูในผลงานในบ้านน่ะ ถึงแม้ผลงานในบ้านของไวกิ้งจะไม่ได้รุนแรงหนักหน่วงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเล่นในบ้าน เจ็ด เกมเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้เพียง สิบสาม ประตูนะครับ ก็เฉลี่ยก็เฉียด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  rate วันเนี้ย วันเนี้ยไวกิ้งต้องยิง สอง เมตรช่วงห่างนะครับ ยิงได้ สิบสาม เสีย เก้า นะ แล้วก็ทางคริสเตียนซุนนะครับคริสเตียนซุนเล่นเล่นทีมเยือนเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีนะครับเพราะว่าน้องใหม่ไงมาเจอพวกบรรดาขาใหญ่ขาเก๋านะครับตัวเองก็ไปลุ้นเก็บแต้มในบ้านนะครับคริสเตียนซุนเล่นในบ้านเนี่ยเก็บแต้มได้เยอะนะครับเพราะว่าเกมนอกบ้านเนี่ยเยือนเจ็ดเกมเนี่ยพวกเขาชนะได้หนึ่งเสมอสองและแพ้ถึงสี่นะครับยิงได้แปดเสียสิบสองนะครับแล้วก็สถิติอีกตัวหนึ่งที่มองว่าคริสเตียนซุนมันมันค่อนข้างเป็นรองเยอะเพราะว่าในฤดูกาลนี้นะครับคริสเตียนซุนเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยโดนยิงทุกเกมนะครับโดนยิงทุกเกมเจ็ดเกมที่ไปเยือนเนี่ยนะครับโดนสองประตูเนี่ยไปถึงห้าเกมนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยิงยิงได้นะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแพ้ไม่ขาดนะครับแพ้ไม่ขาดมีแพ้ขาดเกมเดียวคือการไปเยือนโมนะครับอีกหกเกมเนี่ยถ้าได้ราคาเกินลูกเนี่ยพวกเขาเอาอยู่นะครับวันนี้เป็นราคาที่ค่อนข้างวัดใจครับเพราะว่าให้ไวกิ้งเนี่ยต่อเกินลูกไงลูกควบบวกสิบกับลูกครึ่งลบห้าใช่ไหมแล้วก็จริงๆฟอร์มฟอร์มในบ้านของไวกิ้งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยิงกระจัดกระจายแต่อย่างใดนะครับเพิ่งจะมายิงสลุดในสองเกมล่าสุดนะครับในการถล่มฮามคาม สามศูนย์ แล้วก็ถล่มโรเซนบอร์กไป สี่สอง นะครับไวกิ้งในฤดูกาลนี้ยังไม่เคยต่อแพงราคาระดับนี้เลยนะครับวันนี้ต้องถือว่าแพงเพราะว่ามันไปหน้าลูกครึ่งลบห้าแล้วนะครับดูสังเกตดูนะครับต่อน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้ต่อทะลุเลยนะครับต่อทะลุเลยเพราะงั้นสถิติการเจอกันของคู่นี้ไวกิ้งก็ไม่ได้ชนะขาดแล้วก็ไม่เคยมีราคาแบบเนี่ยเห็นไหมล่าสุดเนี่ยต่อลูกครึ่งเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในนอร์เวย์คัพนะครับฟุตบอลถ้วยแต่ว่าในลีกเนี่ยก็ชนะได้เยอะจริงอยู่นะครับห้าเกมเนี่ยชนะไปสี่นะครับแล้วก็ยิงยิงทะลุเนี่ยสองเม็ดสามเม็ดเนี่ยเนี่ยนะครับอืมแต่ว่าไอ้เจ้าคริสเตียนซุนมันก็ยิงคืนได้ไงมันยิงคืนได้ไงแต่ทีนี้ผมซื้อใจว่าหนึ่งไวกิ้งมันอยู่ในขาขึ้นนะครับอ่าอยู่ในขาขึ้นแล้วก็ทางทางคริสเตียนซุนเนี่ยฤดูกาลนี้เยือนเนี่ยยังไงก็เสียประตูนะครับยังไงก็เสียประตูเสียทุกเกมเจ็ดเกมอ่ะแล้วก็ในสถิติที่ไวกิ้งเจอกับคริสเตียนซุนเนี่ยมันยิงมันยิงยืนพื้นที่สองลูกบวกบวกอยู่แล้วเออผมเอาตรงเนี้ยมาตัดสินนะครับแล้วก็วันเนี้ย บ้านของไวกิ้งอีกต่างหากนะครับ ทีนี้เราไปดูใน rate ราคานะครับ rate ราคาเนี่ยต้องบอกว่าพูดง่ายๆบังคับต่อลูกครึ่งนะครับถ้าใครใครกล้าๆก็ต้องกล้าต่อลูกครึ่งใช่ไหมราคาเนี้ยมันเป็นราคาโต๊ะพับเต็มตัวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ราคาหน้าบอร์ดเนี่ยมันมันมันยังเลี่ยงมาได้ที่ลูกควบเจ็ดหก เซฟมาอีกขั้นหนึ่งอันนี้ลูกบวกลูกครึ่ง ราคาน่าจะเป็นบวกสิบนะครับส่วนไอ้ตัวบนเนี่ยโต๊ะพับเนี่ยมันลูกครึ่งลบห้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้โต๊ะนะ อันนี้หน้าบอร์ดนะครับ อืมนี่ไงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในราคาของครึ่งแรกอะ handicap ครึ่งแรกเนี่ยเขาให้ไวกิ้งต่อครึ่งลูกน้ำจ่ายแค่แปดสี่นะครับ แล้วก็ถ้าต่อจะเอาจะเอาน้ำได้เต็มนะแทงสิบได้สิบเนี่ยจะต้องต่อครึ่งควบลูกนะครับได้เต็มเสียแปดเก้าก็ถือว่าราคามันสวยหมดเลยนะ ของไวกิ้งเนี่ยราคาสวยแล้วก็ในราคาสูงแรกเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเคคู่เนี้ยสูงแรกเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับไม่น่ามีปัญหามีสกอร์แต่ว่ามันจะถึงสองเม็ดไหมเพราะว่าราคามันตั้งมาแบบนี้นะครับอืมทีนี้ถ้าไปดูราคาเปิดนะครับราคาไหลนะครับทั้งในเรื่องของ handicap แล้วก็ fixed odds เนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มของไวกิ้งการไหลดูไม่ดีใช่ไหมเพราะตอนแรกยังทรงๆอยู่ที่ลูกลูกครึ่งขาวเมื่อเช้าเนี่ยตอนนี้ไหลให้ลบห้าแล้วนะครับไหลให้ลบห้าแล้วมันไม่จำเป็นนะเออสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการนี้มานานมันไม่จำเป็นที่ว่าการไหลแล้วได้น้ำเต็มเนี่ยมันจะต้องไม่มาไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันแต่ว่าเขาคิดว่าสถิติส่วนใหญ่มันมันมักจะทำไม่ได้ใช่ไหมมันมักจะทำไม่ได้แต่สมัยเนี้ยมันหลอกกันไปสลับขากันมาใช่ไหมผมว่าการไหลของไวกิ้งอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรผมว่าไวกิ้งวันนี้น่าจะอัดคริสเตียนซุนได้นะครับสามแต้มไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ว่าจะยิงทะลุ rate ไหมเท่านั้นเองนะครับเพราะงั้นราคาเนี่ยมันก็จะกักๆอยู่อย่างเงี้ยลูกลูกควบบวกสิบลูกครึ่งลบห้านะครับถ้าดูที่ fixed odds นะถ้าดูที่ fixed odds ที่ราคาลูกครึ่งเนี่ยต้องบอกว่าหวาดเสียวเหมือนกันหวาดเสียวเหมือนกันเพราะว่าการจ่ายเนี่ยมันค่อนข้างบุดหวิดนะครับมันค่อนข้างบุดหวิดนะเออแล้วก็ในในส่วนของคริสเตียนซุนเนี่ยเขาให้สู้เลยนะครับซึ่งก็สถิติเมื่อกี้ที่ผมยกให้ดูไงว่าไอ้คริสเตียนซุนเยือนเยือนเจ็ดเกมเนี่ยมันแพ้ขาดแค่เกมเดียวอีกหกเกมเนี่ยมันแพ้แพ้ไม่ถึงลูกเกินลูกอะถ้าต่อเกินลูกมันเอ่อถ้าลองเกินลูกมันกินอย่างเดียวเลยคริสเตียนซุนนะ ดูวันนี้นะครับ วันนี้ราคาก็ยังดู ก้ำก้ำกึ่งกึ่งๆนะครับ แต่ผมมองว่าไอตัวที่ชี้เป็นชี้ตายอ่ะมันคือพวก rate ประกอบ pool ประกอบต่างๆเนี่ย อย่างเนี่ย หนึ่ง เอ็กซ์ สอง fixed odds ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยมันก็บ่งชี้ว่าจะมีสกอร์นะครับ พอจะมีสกอร์เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นโอกาสของไวกิ้งมากกว่าที่จะเป็น ทางฝั่งของ ไอ้เจ้าคริสเตียนซุนนำ ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นของเจ้าบ้านมากกว่า แล้วก็ เมื่อดูจากไอ้ correct score เนี่ยนะครับ correct score เนี่ย ยังไงยังไงถ้ามีติ่งห้อยนะครับ ถ้ามีติ่งห้อยของคริสเตียนซุนน่ะ มันจ่ายมากจริงๆอะครับเนี่ยมันจ่ายแบบถล่มทลายไปเลยอะเนี่ย อ่าแต่ถ้าเป็นเกมศูนย์นี่จ่ายน้อยหน่อย นะเห็นไหม ถ้าเป็นเกมศูนย์นี่จ่ายน้อยหน่อยเห็นเห็นเลยนะครับ อ่า อืมทีนี้ใน double chance แล้วก็การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ยเด็ดขาดนะครับ เป็น rate ที่ต่ำสุดก็คือบ่งบอกแล้วว่า วันนี้ยังไงมันก็โดนแน่ครับนะต่ำสุดแล้วครับ หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยคือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย แล้วผมก็มองว่าโอกาสที่จะไม่เสียประตูเนี่ยมันเป็นเลขที่แบบ สูงถึง สิบสาม อ่ะเพื่อนๆนะแล้วก็ใน double chance เนี่ย ของทางฝั่งคริสเตียนซุนเนี่ยมันไปถึง สองจุดแปดหก นะครับ ดูจำนวนรวมของประตูอ่ะศูนย์ถึงหนึ่งอ่ะจ่ายถึง แปดจุดสอง คือมันเป็น rate ที่มองว่า มันน่าจะไปชดเชยกับ fixed odds ได้ ผมคิดเอาเองนะ เออบรรดา rate ประกอบเนี่ยมันมัน มันจ่ายสูงจนน่าจะไปแทนตรงนี้ได้อะผมมองว่านะ เพราะงั้นคู่นี้นะครับ เน้นไปที่ลูกควบอะลูกควบบวกสิบนะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้อง ต้องวัดดูครับที่ลูกครึ่งนะ แต่ผมมองว่าวันนี้ไวกิ้งสามแต้มไม่น่ามีปัญหานะครับ ไวกิ้งสามแต้มไม่น่ามีปัญหา ดูการชนะแบบไม่เสียประตูยิ่งเนี่ย rate มันแบบ over จริงๆเลยนะครับนี่ ถ้าตามแล้วจะพลิกกลับมาชนะเนี่ย ไม่มีโอกาสเลยครับสำหรับของคริสเตียนซุนส่วน ไอ้เจ้าไวกิ้งยังมีโอกาสเห็นไหมเออยังมีโอกาส แล้วก็ มันเป็น rate ที่ สี่ถึงหก ประตูเนี่ยนะครับ จ่ายต่ำที่สุด สี่ถึงหก ประตูจ่ายต่ำที่สุดนะครับยังไงก็มองว่า ครึ่งแรกอ่ะต้องมีประตูนะครับครึ่งแรกต้องมีประตู ทีนี้ เพื่อนๆถามว่าน้าแล้วถ้าไอ้สูงแรกเนี่ยต่อเกินลูกอ่ะไปไหม ไปไหมถ้าวัดก็คือโอกาสเสียครึ่งกับได้เต็มอ่ะเอาง่ายๆโอกาสเสียครึ่งกับได้เต็ม แต่ผมว่า เม็ดหนึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับ เม็ดหนึ่งมันมีอยู่แล้วในครึ่งเวลาแรกนะ อืม แต่ถ้าใครใจเย็นๆน่ะ ใจเย็นๆก็ได้เพื่อนๆทำไมต้องรีบ มันยิงก่อนก็ปล่อยผ่านไปสำหรับสูงแรกอ่ะ ใช่ไหม เออ ผมว่าดึงไว้สักลูกได้ไหม อาจจะไม่ทันแต่ว่าใจแข็งไว้ มันยิงก่อนปล่อยผ่านไปนะครับ มันยิงก่อนปล่อยผ่านไปนะคู่นี้นะครับ คู่นี้ผมมองว่าต่อไวกิ้งนะครับ ขอต่อไวกิ้งนะครับ ต่อไวกิ้ง อ่า ต่อเจ้าบ้านครับ ที่เน้นไปที่ลูกควบบวกสิบนะครับ ก็คือ เจ็ดหก ใช่ไหม ลูกควบบวกสิบเนี่ย วงเล็บไว้ให้ ศูนย์จุดเจ็ดหก อันเนี้ยเน้นกันไว้ก่อน <laughs> กันไว้ก่อนนะครับ เออ ส่วนท่านไหนถ้ามันเลือกไม่ได้จริงๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าต้องต่อลูกครึ่งลบห้านะครับ แต่ผมก็มองว่าได้ลุ้นไวกิ้งวันนี้น่าจะเปิดฉากไล่กระหน่ำ <coughs> กระหน่ำแน่นอน เพราะว่าเรทราคาทุกตัวมัน มัน มันบางอย่างเงี้ย ผมยังไม่เคยเห็นเลย สูงมากนะครับ เคยเห็นแต่ประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เรทตัวนี้ สิบสาม เลยนะครับ เรทตัวนี้ สิบสาม เลย อืม แล้วก็ที่สำคัญนะ เอ โอ เอส จ่ายเพียง ห้าจุดหก นะครับ ก็ลองดูว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่ยิงสลุดไหม สูงแรกทะลุไหม สูงเต็มเกมทะลุไหมนะครับ แค่นั้นเองอะ่ะ แต่ว่าสาม สามแต้มของไวกิ้งผมว่าไม่ มันต้องได้อะครับ วันนี้มันต้องได้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ขออยู่ไวกิ้งนะครับ ที่ราคาเน้นไปที่ลูกควบบวกสิบนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าก็แอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามู โอ้โห ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปจัดการตกแต่งหน้าปกอะไรอีกนะครับ ก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมโพสต์ลงให้นะครับ ก็โชคดีทุกท่านครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ